ก๊าซปิโตรเลียมเหลวหรือแก๊ส lpg เป็นพลังงานทดแทนที่ถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลายในปัจจุบัน หรืออาจใช้ร่วมกับน้ำมัน ทั้งระบบเบนซินและดีเซล โดยนอกจากจะช่วยลดอัตราการสิ้นเปลืองของพลังงานแล้ว ยังช่วยลดมลภาวะที่เกิดขึ้นอีกด้วย เป็นที่นิยมใช้และถูกผลิตขึ้นในหลายประเทศ ทั้งในแถบยุโรปและเอเชีย เช่น เยอรมัน อังกฤษ อิตาลี สเปน ออสเตรเลีย เกาหลี ญี่ปุ่น เป็นเวลานานกว่า ยี่สิบ ปี โดยในอิตาลีมีอัตราการใช้แก๊สมากที่สุดในแถบยุโรป ซึ่งมีจำนวนกว่า หนึ่งจุดสี่ ล้านคัน และกำลังได้รับความนิยมมากขึ้นในประเทศไทย และแถบภูมิภาคเอเชีย เนื่องจากช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แก๊สปิโตรเลียมเหลว หรือแก๊ส lpg เป็นแก๊สชนิดเดียวกับแก๊สหุงต้มในครัวเรือน ซึ่งโดยปกติจะไม่มีสีและกลิ่น แต่กลิ่นที่เราสัมผัสได้เกิดจากการเติมสารเคมีเข้าไปเพื่อความปลอดภัย แก๊สปิโตรเลียมเหลวเป็นเชื้อเพลิงที่มีการเผาไหม้ที่สมบูรณ์ ลดการสร้างแก๊สเรือนกระจกที่เป็นสาเหตุทำให้โลกร้อน เป็นแก๊สที่มีแรงดันต่ำ และที่สำคัญมีราคาถูก จึงทำให้บุคคลทั่วไปสามารถที่จะติดตั้งได้ง่ายแสนชัยแก๊สรถยนต์ เป็นผู้ให้บริการติดตั้งแก๊สรถยนต์แห่งแรกในจังหวัดพิษณุโลก ทั้งระบบเบนซินและดีเซล สามารถใช้ได้กับรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ทั้งรถเก่าและรถใหม่ โดยทีมช่างที่มีความชำนาญ และมีลูกค้าให้ความไว้วางใจ ติดตั้งแก๊สรถยนต์จากเราไปแล้วกว่า สามร้อย คัน และมีจำนวนรถที่ต้องการติดตั้งเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก
ครับสำหรับแสนชัยแก๊สรถยนต์นะครับ เราเป็นสถานประกอบการแห่งแรกในพิษณุโลก ที่ได้นำระบบประหยัดเชื้อเพลิงในระบบเชื้อเพลิงทดแทนนะครับ คือระบบก๊าซรถยนต์เข้ามาใช้ในพิษณุโลกเป็นแห่งแรก ไม่ว่าจะเป็นระบบ fixed mixer ระบบมิกเซอร์แบบแปรผัน แม้กระทั่งระบบที่จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด เหมือนรถยนต์ในปัจจุบันนะครับ
ปัจจุบัน ระบบการติดตั้งที่เรานิยมใช้มีอยู่ สี่ ระบบคือ หนึ่ง ระบบ Fixed Mixer เป็นระบบที่จ่ายแก๊สคงที่ตลอดเวลา หลังจากผ่านการจูนตามความต้องการของเครื่องยนต์ สอง ระบบ Lambda Control เป็นระบบที่พัฒนามาจากระบบ Fixed Mixer เพื่อใช้สำหรับรถที่ใช้ระบบหัวฉีด มีกล่อง อี ซี ยู ควบคุมการทำงานของเครื่องยนต์ สาม ระบบ Variable Mixer เป็นระบบแปรผันใช้กลไกในการควบคุมการจ่ายแก๊สให้เข้าไปตามจังหวะการทำงานของเครื่องยนต์ และ สี่ ระบบ Sequential หรือระบบหัวฉีด ออกแบบสำหรับเครื่องยนต์ที่ใช้หัวฉีดโดยเฉพาะ ซึ่งอาศัยสัญญาณจากเซ็นเซอร์ต่างๆ มาประมวลผลในการสั่งจ่ายแก๊ส โดยถังบรรจุแก๊ส lpg มีอยู่สองรูปแบบด้วยกันคือ ถังแบบแคปซูล และถังแบบโดนัท ซึ่งลูกค้าสามารถเลือกขนาดความจุได้ตามต้องการ ปัจจุบันเทคโนโลยีอุปกรณ์แก๊ส lpg มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อความสะดวก ประหยัด และปลอดภัยมากขึ้น เราจึงเลือกใช้อุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานจากยุโรปคือ Alltronics จากประเทศอิตาลี ซึ่งเป็นชุดมัลติวาลวคุณภาพสูง มีระบบช่วยป้องกันหรือ Safety Valve ทั้งด้านหน้าและด้านหลังรถยนต์หลายชั้น โดยบริษัท Alltronics ยังเป็นบริษัทที่ผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ให้กับรถยนต์หลายยี่ห้อ และผลิตสินค้าเกี่ยวกับแก๊สรถยนต์กว่า สิบ ปี มียอดจำหน่ายอุปกรณ์ lpg เพื่อการส่งออกสูงสุด และมีการรับรองคุณภาพจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งในและต่างประเทศ ได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ และ ที ยู วี มีบริการดูแลและให้คำปรึกษาทั้งทางโทรศัพท์ และโดยทีมช่างที่ชำนาญงาน
ซึ่งเทคโนโลยีชั้นสูงเนี่ย ได้ใช้กันอยู่ในหลายๆประเทศ เช่น ญี่ปุ่น เกาหลี อิตาลี เยอรมัน อังกฤษ ใช้กันมาเยอะ แล้วก็มีประวัติการใช้กันมายาวนานแล้วครับ กว่า สามสิบ ปีที่ใช้กันมานะครับ ตลอดระยะเวลาการทำงาน กว่า สามร้อย รายได้รับความพึงพอใจจากการติดติดตั้งไป เพราะว่า จะมันได้รับความประหยัดและก็ความปลอดภัย เนื่องจาก เราได้ใช้อุปกรณ์ติดตั้งที่มาตรฐาน ต้องมีมาตรฐานอุตสาหกรรมของประเทศไทยแล้วก็ของต่างประเทศ หลายๆประเทศนะครับ รวมทั้งทีมงานช่าง ทีมงานช่างที่ที่ทำขึ้นมาเนี่ย เป็นหัวใจสำคัญของร้านนะครับ เราเราไม่ไม่ทำงานแบบสุกเอาเผากินนะครับ ครับสำหรับเรื่องสถานบริการนะฮะ เราได้ ทราบจากหน่วยงานที่ มีหน้าที่เกี่ยวข้องโดยตรงในการขออนุญาต แล้วกำลังก่อสร้างก็มีนะครับ ก็จะเปิด ในระยะเวลาอันใกล้นี้ เพราะฉะนั้นเรื่องปัญหาที่เติมขอตัดไปได้เลยครับ
ใช้รถเบนซ์ครับ รุ่น รุ่น สองร้อย อี ครับ ติดตั้งมาได้ประมาณ แปด เดือนแล้วครับ ติดที่ร้านแสงชัยครับก็ รู้สึกดีกว่าเบนซินอีกนะครับ การเร่งการอะไรมันจะพุ่งดีกว่า ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ประหยัดดีครับ แล้วการขับเคลื่อนก็ดี ดีมาก ไม่มีอะไรขัดข้องครับ คิดว่าจะใช้ไปตลอดเพราะมันประหยัดดีครับ
สำหรับการติดตั้งสำหรับรถเบนซ์รุ่นนี้นะครับ เราใช้ในระบบหัวฉีดนะครับ หัวฉีดแก๊สนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์หลักๆ จะมีอุปกรณ์หลักๆอยู่ หลายตัวเหมือนกัน ตัวสำคัญที่สุดคือตัวที่ ที่เป็นวงอยู่เนี่ยนะครับ จะมีหน้าที่ทำแก๊ส ที่เป็นแก๊สเหลวนะให้เป็นไอ โดยผ่านกระบวนการต้ม ซึ่งตัวนี้จะใช้แทนหม้อต้มนะครับ ใช้แทนหม้อต้มในระบบธรรมดา แต่จะดีกว่าหม้อต้มระบบธรรมดาคือ อายุการใช้งานยาวนานตลอด ไม่มีการต้องเปลี่ยนผ้านะครับ แล้วหลังจากทำแก๊สให้เป็นไอแล้ว ก็จะมาผ่านกระบวนการจ่าย กระบวนการจ่ายตรงนี้จะควบคุมด้วยกล่องคอมพิวเตอร์ที่อยู่ข้างในนะครับ ควบคุมการจ่ายไปแต่ละสูบ แต่ละสูบก็จะจ่ายไปหนึ่งเส้น สูบที่หนึ่งก็จ่ายไป สูบที่หนึ่งเลยนะครับ เส้นที่สองก็จ่ายไปสูบที่สองเลย เส้นที่สามเส้นที่สี่ก็จ่ายไปตามสูบนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในระบบนี้จะ ให้ความประหยัดได้กว่าระบบธรรมดา เพราะว่าจะไม่มีการสูญเสีย พลังงานไปในจากจากการระเหยเลยนะครับ แล้วก็การจ่ายแม่นยำกว่า ไม่ต้องกลัวการจุดระเบิดผิดจังหวะนะครับ ตรงนี้เป็นระบบที่ดีที่สุดในปัจจุบันครับ
ผม ใช้รถโตโยต้ารุ่นอัลติส หนึ่งจุดแปด จี นะครับ ติดตั้งแก๊สที่ร้านแสงชัย หลังจากที่ได้ติดตั้งมาแล้วก็รู้สึกว่าใช้ก็สะดวกดี มันก็เหมือนน้ำมันนะ ปัญหาอะไรมันก็ไม่ค่อยมีนะครับ คือมันก็ประหยัดอะเวลาไปไหนทีแล้วก็สะดวกสบาย เพราะว่ามันประหยัดกับน้ำมันมากเลย พูดถึงว่าเวลาเดินทางเราไม่ต้องห่วงเรื่องเลยว่าราคามันจะเป็นยังไงค่าใช้จ่ายจะมากยังไงเราก็ใช้ตามสบายเลยเพราะแก๊สมันถูกกว่าเยอะเลย ตกแล้ววิ่งก็ประมาณกิโลละถ้าวิ่งทางไกลก็ไม่ถึงบาทฮะถ้าวิ่งในเมืองผสมทางไกลก็คงประมาณบาทหนึ่งนะครับ
ในระบบล่าสุดที่เราได้ค้นพบขึ้นมาใหม่นะครับ จากทีมงานหลายๆท่าน ก็ได้ค้นพบระบบใหม่สำหรับ ใช้กับเครื่องยนต์ดีเซล โดยใช้เครื่องยนต์ดีเซลเป็นหลัก และใช้ก๊าซ lpg เข้าไปช่วยเผาไหม้นะครับ ระบบที่ค้นพบใหม่ล่าสุดนี้เป็นระบบที่ควบคุมด้วย กล่องอิเล็กทรอนิกส์ control นะครับ จะควบคุมด้วยกล่องอิเล็กทรอนิกส์ control ซึ่งสามารถจะให้ความแม่นยำในการจ่ายก๊าซ ตามความต้องการของเครื่องยนต์นะครับ โดยมีอุปกรณ์หลักๆดังนี้ครับ สำหรับตัวนี้นะครับ เป็นหม้อต้มแก๊สนะครับ มีหน้าที่ ทำแก๊สเหลวให้เป็นไอ เพื่อที่จะจ่ายมาในห้องเผาไหม้ โดยผ่าน ตัววัดแรงดัน ตัวนี้นะครับ ตัววัดแรงดันนี้จะทำให้เรา สามารถจะควบคุมการจ่ายก๊าซได้เหมาะสม นะครับ หลังจากผ่านการวัดแรงดันมาแล้ว ก็จะเข้าสู่การกระบวนการฉีดฉีดก๊าซร่วมกับ น้ำมันดีเซล ครับชุดนี้เป็นชุดฉีดฉีดก๊าซนะครับ เป็นหัวฉีดก๊าซ เราจะมีหน้าที่ ฉีดก๊าซเข้าไปในเข้าไปร่วมกับห้องเผาไหม้ โดย ประมวลผลจาก ลิ้นปีกผีเสื้อและรอบ รอบเครื่องยนต์ที่ใช้นะครับ ก็จะจ่ายมากน้อยตามความต้องการของเครื่องยนต์ โดยที่จะมีในกล่องควบคุมสามารถจะตั้งได้ตั้งค่าได้ว่าเราจะให้จ่ายมากหรือจ่ายน้อย ตามความต้องการนะครับเพราะฉะนั้นระบบนี้ จะใช้ได้ผลดีที่สุดในปัจจุบัน คือ อัตราเร่งดี ควันดำไม่มี แล้วไม่มีน็อกไม่มีเครื่องเครื่องจะ เชื้อเพลิงเข้าไปเกินทำให้เคกทำให้น็อกตัวนี้จะไม่มีนะครับ
ค่ะ ปัจจุบันนี้ก็ใช้รถ โตโยต้า โคโรนา อยู่นะคะ สำหรับตอนแรกก็คือคิดว่าในยุคนี้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงมากสำหรับในเรื่องของการเดินทาง พอดีต้องปฏิบัติหน้าที่ค่อนข้างไกลจากที่อยู่อาศัยนิดหนึ่ง ใช่ไหมคะ ก็เลยตัดสินใจว่าเราน่าจะหาหนทางประหยัด ก็โดยการไปติดต่อขอติดตั้งแก๊สนะคะ ซึ่งแก๊สตัวนี้ก็คือจะเป็นก๊าซ lpg หรือแก๊สหุงต้มนะคะ ก็เลยสนใจ มีความสนใจระยะแรก เพราะว่าพอดีมีอู่มาเปิดอยู่แถว ๆ บ้านพอดี ก็เลยไปติดต่อสอบถาม พอดีก็ได้ข้อมูลว่า ก็สามารถช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้ค่อนข้างมาก ก็เลยทดลองดูนะคะ ตอนแรกก็ใช้วิธีการสอบถามผู้ที่ใช้อยู่นะคะว่าเป็นยังไง มีอันตรายไหม ปรากฏว่าตอนแรกใช้นี่ก็กลัวเหมือนกัน แต่พอได้ใช้แล้วก็มีความรู้สึกว่า เออ ประหยัดไปได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะสำหรับค่า ค่าเชื้อเพลิง แล้วก็อย่างน้อยก็คือเราก็จะมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการเดินทาง ไม่ต้องกังวลว่าค่าใช้จ่ายจะมาก ซึ่งตอนนี้ถ้าเริ่มต้นแล้วก็คือ ลองใช้มาประมาณ แปด เดือนแล้วค่ะ ก็ ช่วยให้ประหยัดค่าใช้จ่ายได้ค่อนข้างมากค่ะ
ผมใช้รถอยู่สอง สองคันนะฮะจริงๆแล้วใช้อยู่สองคันเป็นรถ เบนซินทั้งสองคันคันแรกเป็น Hyundai นะครับ Accent ซึ่งเกียร์ออโต้แล้วก็นี่ออกใหม่เลยป้ายแดงนะครับของ ซูซูกิทั้งสองคันติดแก๊สเรียบร้อยนะครับเพราะว่าเราเห็นถึงความจำเป็นเรื่องของพลังงานแล้วก็ไปทั้งสองคันนี้ก็เลือกที่แสนชัยแก๊สทั้งสองคันพิโลกเรานี้เองนะครับอยู่ตรงสี่แยกต้นว่านะครับติดตั้งแค่วันเดียวนะฮะหลังจากใช้แล้วพูดได้เลยครับว่าเรื่องของการประหยัดพลังงานเยี่ยมมากนะครับเพราะว่าเรา ทำให้เราไม่ต้องเสียเงินไปกับเรื่องของน้ำมันมากนักแล้วก็การออกตัวไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ในเรื่องของเครื่องยนต์ผมว่าทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับผมลองเหยียบแล้วคันนี้นะครับผมเหยียบหนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบมาแล้วนะฮะใช้แก๊สด้วยส่วนฮุนไดคันนั้นไม่ต้องพูดถึงผมเหยียบทะลักทลายเพราะเป็นคนขับรถเร็วอยู่แล้ว
จะเห็นได้ว่าการติดตั้งแก๊ส lpg ช่วยทำให้ท่านประหยัดค่าใช้จ่ายไปเป็นจำนวนมาก และยังมีส่วนช่วยลดการใช้ทรัพยากรน้ำมัน รวมถึงภาวะเรือนกระจกที่ทำให้โลกร้อนขึ้นอีกด้วย แก๊ส lpg จึงเป็นทางเลือกหนึ่งที่น่าจับตามองสำหรับท่าน ติดตั้งแก๊ส lpg วันนี้ช่วยให้คุณประหยัด ปลอดภัย และได้อุปกรณ์ที่มีมาตรฐาน ติดตั้งแก๊ส lpg กับเราที่ แสนชัยแก๊สรถยนต์ สามแยกต้นว่า ถนนพิษณุโลกนครสวรรค์ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หก หก สาม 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 ศูนย์ ห้า ห้า สอง สี่ สี่ สอง สาม หก ทุกวัน แสนชัยแก๊สรถยนต์ มาตรฐาน ประหยัด ปลอดภัย
ครับ ผู้ที่ ยังไม่ได้ใช้ จะติดตั้งมาสอบถามได้ครับ หรือติดต่อที่ร้านแสนชัยครับ บริการดีมากครับ การติดตั้งได้มาตรฐาน
เขาเชิญเชิญชวนท่านที่กำลังคิดอยู่หรือตัดเอ่อกำลังตัดสินใจว่าจะติดไม่ติดตั้งผมว่ามาติดตั้งดีกว่าเชื่อผมเถอะมันประหยัดจริงๆ
ถ้าสนใจก็มาติดต่อได้ที่อู่แสนชัยนะคะ อยู่บริเวณสามแยกต้นว่า จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ก็ลองดูครับสำหรับคนที่สนใจในเรื่องของการติดตั้งแก๊สนะครับผมว่าน่าจะลองมาคุยกับพี่แสนชัยดูนะคุยกันตรงๆคุยกันง่ายมากนะครับพี่แสนชัยอยู่ตรงสี่แยกต้นว่าอีกครั้งหนึ่งครับ